วันนี้จะพาคุณผู้ฟังมาติดตามเรื่องของสินค้า GI ของสุราษฎร์กันนิดนึงนะคะ
ว้า ว มีหลายชนิดเลย
หลายคนอาจจะทราบมีหลายชนิดเลยค่ะ
ค่ะ สิ่งแรกที่คิดนะคะในตอนนี้ก็คือเงาะโรงเรียน
คือ <laughs>
เพราะว่า
เข้าเป้าหมดเลย
เมืองหอยใหญ่หอยก็
เออ
GI ไข่เค็มไชยาก็
จ้ะ
GI
ค่ะ
และอีกหลายๆชนิดที่เขาเตรียมความพร้อมที่จะ
อืม
ผลักดันให้เป็นสินค้า GI
ค่ะ ฉะนั้นแล้ว
และประเด็นวันนี้ที่น่าสนใจก็คือ
กระทรวงพาณิชย์นี่แหละค่ะ ก็เตรียมสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้า
ค่ะ
GI นะคะ ก็จะมีการเซ็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้า แล้วก็เป็นการขยายช่องทางจำหน่ายผ่าน Modern Trade นะคะ
ค่ะ
ทางด้านของนายสินิตเลิศไกรค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่ากระทรวงพาณิชย์ก็จะมีนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก แล้วก็ใช้ประโยชน์จากการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นี่แหละค่ะ หรือว่า GI
ค่ะ
เพื่อคุ้มครองสินค้าท้องถิ่นชุมชน สู่การสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ส่งเสริมการจัดทำระบบควบคุมสินค้า สร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภคค่ะ แล้วก็มีการขยายช่องทางการตลาดด้วย โดยในช่วงของ 22-24 ธันวาคม 2565 เนี้ยค่ะ ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็จะเตรียมลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงจังหวัดกระบี่ เพื่อมอบหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียน GI กับขมิ้นชันสุราษฎร์ธานี แล้วก็ปลาเม็งสุราษฎร์ธานีด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็มีการหารือท็อปมาร์เก็ตนะคะ เพื่อที่จะเซ็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้า แต่ว่ายังไงแล้วสุราษฎร์ธานีของเราค่ะ เป็นจังหวัดที่มีการขึ้นทะเบียน GI มากที่สุดนะคะ ของภาคใต้เลย มีอะไรบ้างก็ไปดูกันค่ะ
ค่ะ
ก็คือหอยนางรมสุราษฎร์อย่างที่คุณบอกเลยนะคะ
ว้าว
แล้วก็ไข่เค็มไชยา มะพร้าวเกาะพะงัน
ค่ะ
เงาะโรงเรียนนาสาร ขมิ้นชันสุราษฎร์ธานี แล้วก็ปลาเม็งสุราษฎร์นี่แหละค่ะทั้งหมด
อา
6 สินค้า GI
โอ้โฮ
เคยทานครบแล้วไหม
เคยทานครบแล้วไหม
ครบแล้ว
มะพร้าวพังงามะพร้าวเกาะพะงัน
มะพร้าวพะงันนะ
พะงันนี่คือไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามะพร้าวที่ได้กินเข้าไปเนี่ยมีพะงันด้วยหรือเปล่านะคะแต่ว่าเคยไปเกาะพะงันถ้าเกิดว่าไปพลาดโอกาสไปชิมมะพร้าวก็ไปหาอย่างอื่นชิมก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ 6 ชนิดนะคะแต่ละชนิดค่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าให้มาชิมเถอะ
มื้อเย็นนี้ก็น่าจะได้สักเมนูนะคะ
ค่ะ น่าจะเป็นจางเกาะสมุยไหมคะของคุณน่ะ
น่าจะไข่เค็มค่ะ <laughs> เพราะว่า
ไข่เค็มนาสะไข่เค็มชายา
อากาศ แบบนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังขาถ้าเกิดว่าได้ข้าวต้มกุ้ยร้อนๆแล้วก็ต้มไข่เค็ม
ค่ะ อย่าพูดเยอะ
<laughs> ยำไข่เค็ม
นี่ก็คือสินค้า GI นะคะก็เตรียมเซ็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าขยายช่องทางผ่าน
ค่ะ
Modern Trade นะ
ค่ะ